วิ ได้ วิเท่มาก เท่มาก ใจสั่น วิ ขอโทษนะคะ อันนี้น้องเพิ่งเลิกเรียนปะคะ ชื่อแอนนะคะ มามาจากช่อง แอนด้าเมคอัพ แอนจะมาขอแต่งหน้าเปลี่ยนลุคให้หน่อยได้ไหม ได้ เป็นแบบว่าเท่มากเลยอะเดินมาแบบหน้าสดแบบ โอ๊ยดีมาก อันไหนชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิญเอิญค่ะ เรียนศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ
ปีอะไรอะ
อยู่ปีสองค่ะ
มาดูว่าแอนจะเปลี่ยนให้น้องเนี่ยเป็นลุคไหนนะคะวันนี้ ขอบอกนิดนึงว่าก็มีหลายคนที่รู้ว่าแอนกำลังทำแบรนด์ใหม่แล้วกำลังทำครีมบำรุงผิวขาวแบบที่เห็นผลจริงๆและแอน
ก็ จริง
test มาหลายสูตรมากๆ ก็คือมีทั้งแพ้แล้วก็ไม่แพ้ แล้วตอนนี้แอนได้เพิ่มมาอีก ห้า สูตรอะทุกคนจากโรงงานที่เกาหลีหมดกันแดดวันนี้
เลย
cap เลยค่ะ เพราะว่าพอใช้แล้วเนี่ยเวลาแต่งหน้าเนี่ยหน้าไม่เป็นคราบ tone up ที่แอนใช้วันนี้คือ
ด้วย
cap ได้เลยนะ แล้วก็ติดทนกันน้ำกันเหงื่อ คือมันธรรมชาติมากแบบจับโป๊ะไม่ได้เลย lip matte Romance นะแอนใช้
เลยอะ
สาม สีแต่ว่าแอนถ่ายไว้ไม่ถ้าแอนจะไม่ผิดแอนน่าจะใช้เบอร์
ครบ
สาม เบอร์ สิบ แล้วก็เบอร์คือสาม
เจ็ด
สีเนี้ยใช้แทบทุกคลิปเลย แล้วก็ติดทนมากแล้วคือถูกมาก
언제부터 네가 남자로 보여. 어느새 얼굴이 화끈거리고 행동 하나하나가 조심스러워지는데 넌 어때?
สเปคที่เราชอบเป็นแบบไหนคะ
ชอบคนสวย
ชอบคนสวยอ่ะ แล้วอะไรอีก
take care ดีค่ะ
take care ดี ใจดี
ใจดีรักหมารักแมว
รักหมารักแมวมีแฟนยัง <laughs> โอเค ปิดคลิปน่ารักน่ารักไป จัดไป bye bye
อุ้ย